หนูน้อย สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หนูน้อย
สวัสดีป้าลุง
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน จะไปยังมื้อนี้ ฮะ เจ้าสิไปไส
ใครหิวข้าว
เอ้า <laughs> สบายดียามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นแขกอีกแล้วเนาะมางานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มางานขึ้นเฮือนใหม่ของ ไอ้พางเนาะเพิ่นก็ได้ ไปบอก มาขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง เด้พี่น้อง เฮือนใหม่เพิ่นสองชั้น มาแล้วมาจัดอิหยังซอยเขาเจ้า
สไตล์ในลาว
สไตล์ลาวๆเนาะสไตล์เก่า
สไตล์ในลาวในลาว
สไตล์ในลาวบ่ แต่ว่าคนแขกคนก็ยังบ่ทันมาดอกพี่น้องตอนนี้ ไป ตอนอันนั้นจังเบิ่งกันอีกพี่น้อง เพิ่นกำลังแต่งผ้าขวัญอยู่พี่น้องทางนี้ กำลังแต่งผ้าขวัญอยู่ ขึ้นเฮือนต้องมีผ้าขวัญ ตกแต่ง ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังตกแต่งผ้าขวัญ ปล่อยแล้วเอ้ยงัวมีลูกอ่อนนะ
กำลังสิปล่อยมื้อนี้นะบ่มีผู้เบิ่ง
เออ
แล้วนี่ก็ที่ช่วยๆแล้วก็สิหอบพุ่นอีก
แขกคนกำลังมาพี่น้องจัดโต๊ะ อย่างดีเลยโหมีเคยลาวอีกเบ้ย คักแน่นอน เคยลาวเต็มโต๊ะเลยพี่น้องงานนี้ เป็นกำลังคน
มามาป้าสิเอาตัวนั้นล่ะสิเอาได้บ่
สาดคนหมอนคนผ้าห่มเนาะ เตรียมไว้ สิพากันแห่ขึ้นเลยบัดนี้ โหอยากย่อเอง คนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ย่อผ้าขวัญขึ้นแล้วบ่ทางนั้น
ไปลบไป
<laughs>
ตกใดตกใด เนี่ยเกิดบ่ใช่ไปเลย
เพิ่นกำลังพี่น้องเอ้ย กำลังสิแห่เนาะ ใช่ โอ้คักแล้วก็บ่ให้ดอก ไม่ค้ามแล้วเนี่ย นี่ตาพามเพิ่นเนาะทางนี้ ตั้งจ้องเลย หึ โดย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  เดี๋ยวพ่อเอาให้ นี่นะไปเอานะแม่ไป เฮ้ย เพิ่นสิแห่แล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อว่าซั่น
แง่เพิ่น
เสื้อเด้อเขาสิย่างลงหลัง
เอาให้แม่นะมันบ่ถึง มันเบ่งเป็นม้ากินเลยจักแหละ เอามันเบ่ง ขึ้นเฮือนกับขึ้นเฮือนแต่ก็ได้เนาะจะมา โอ้ยอยู่หอยพายจริงนี่บ่ บ่เออเออเนาะ หลายพามเนาะ แม่นหลายพาม บ่ไปในได้แห่นะเพิ่นเพิ่นบ่ให้ขึ้นเฮือนนำคันบ่แห่
โพูนอุ้มหมอนไปแล้วน้องพึ่งนะ
มาได้ห้ามพอดีเลยเลย
ต้องไปแม่
เออบอกแม่บ่ต้องไปอืม
บ่ไปบ่ไปแม่
<laughs> เออ แฮ่แฮ่แฮ่
ต่อทางนี้
มาหอดท่านหนึ่งเฮาท่านไป
คนหลาย จน จูเลยบ่จูถ่ายจู อืมน้ำก้นเลย อันนี้สิเป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะ ทาสีฟ้า มันคือรถติดอันนี้
คนใน
รถติดรถติด
แล้วทางช่องมือ
ทางนี่นะ โอ้โห
ตะกี้แล้วว่าบ่อยากทาง ตะกี้แล้วว่าบ่อยากแห่
โอ้ โอ้ทางแคบเฉพาะรถติด
ไปไป ไล่ก้นไม่แล้ว มีรอบไว้กันเลย ตามเราได้สองเบิด
พี่ทั้งพี่เพิ่นมาฮอดเลย <laughs> ตาพามเพิ่น นำหลังมาเลยทั้งนี้ อืม เป็นสวนเนาะเพิ่นทางออก อืม เป็นปลูกมาจนจูสวน รอบที่สอง สไตล์ บ้านเฮาพี่น้องแบบเก่า ดั้งเดิมเด้เรือนไม้ สองชั้น มาพี่ลูกมาพี่ <laughs> พาพามได้บอกความเว้า เชิญขึ้นแล้วเพิ่นว่า ฮะ น่ากินลูกแป๊บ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  นี่เด้ เฮ็ดลูกเฮ็ด เพิ่นล้มงัวพุ่นใด เพิ่นจัดใหญ่เติบ ล้มงัวตัวหนึ่งว่าซั่นกับปลาแหน่ เกียมไว้สู่แขกสู่พี่สู่น้อง มาในงานเนาะ พุ่นพึ่งช่องหาเจ้าพุ่น ไม่กันอีกได้คันบ่เห็นกันมื้อสองมื้อนะเพื่อเพื่อสิ อ่ะไม่กันถึงเติบ ต่างคนต่างไม่เด้คือไก่สิเตะกันนี่ละ ไม่คือไก่สิเตะกันเนี่ย ขึ้นมาเบิ่งทางเทิงเฮือนเพิ่นเนาะ นั่งอยู่นอกแล้วบ่
มันจิ๋วกว่าได้ข้างใน
อ่า
หาหมองนั่งกับบุมี นั่งแถวนี้แล้ว ไปนี่ไปนี่ ไปเนี่ยไปครับ
ขอให้เจ้ามีความสุข ธรณีสุขลาภคุณมาลา
จ้า
เอาขึ้นมาครับ
<laughs> ซาพอดี <laughs> เพิ่นก็สิสูตร สูตรพระขวัญนะบัดนี้ พราหมณ์เพิ่นก็ได้
มาว่ามาเด้อคนเด้อ
มาเด้อคนเอ้ย
มาหาลันยาตาเทินทั้งขวัญอ่อน อาลาขุนมาลาเจ้า เข้ามาสู่เทินเอาขวัญหมู่เจ้า มาเข้าสู่โฮง ให้เจ้ามาจะนอนละเฮือนชาติบ้านใหม่ ท่านจะมาฮอดแล้ว ความมาทุกข์ยาได้ ความทุกข์ยา ไก่ความมา ยาให้มี ทุกทุกคน ลัง นะอิยันติมุอะมุมะมุมาปฏิทิภาเวนะ ปาสิทธิมังคลังสัทธาสุขิภวันตุเต พุทโธเมพุทโธเม อาสะเตสะสาธัมโมเมธัมมะเตสะ เม เตสะสะธัมโมเมสังฆเตสะสะรัตนะตยะธัมมะตาเตสะปา วา อาสัพเพสัพพลานิ สันตุมากิจิปะ ปาปะมาคะมาสยะ ธนังลัมหัง ยัง สุขังพลังสุขะสุขะ ยาสัพพะ วินัสตุสัทธาสุขิภวันตุเต
สาธุ
มีแห้งหลายเด้อ เว้านำเจ้าภาพ คนนี่แหละ
เพิ่นสูตรแล้วแล้วก็สิผูกแขนพี่น้องวันนี้ ผูกแขน พราหมณ์เพิ่นผูกแขนให้เนาะเจ้าของเงิน
สัพพะเคราะห์กินเหนียจังไรดีวันเจริญ จับขัน โอ้ ที่มามานี่มาหมดผมมามี นะโมพุทธายะ เอาจับนั่นน่ะ เอาเงินล่างดังมาแล้ว
แล้วก็ลงน้ำก็มีผู้ใดผูกแล้ว สุเพิ่นก็พากันลง พอได้พันแล้วก็ยับเข่าพี่น้องเอ้ย อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขสุคนสุหม่องสุบอน ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุคนพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี หาเงินหาทองให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยอย่าช่วยจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดีผมสิพากันลงเลย ไปลงเฮากันเลย